สวัสดีครับ วันนี้นัดพามาชมบ้านเดี่ยว โซนหนองผักหนามครับ มาบข่า เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันครับ บริเวณที่จอดรถครับหน้าบ้าน เราไปดูห้องโถงนะครับ บริเวณห้องโถงครับ แล้วก็ห้องนอนห้องที่หนึ่งครับ ห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนี้ ต่อไปดูห้องนอนที่สองครับ อันนี้ห้องครัวครับ นี่คือห้องน้ำในครัวครับ ห้องน้ำสวยครับ บริเวณด้านหลังบ้านครับ โซนซักล้างครับ บริเวณข้างบ้านครับ โอเค ถ้ามีท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ